โลกจริงไม่ใช่โลกในโพสต์สวยๆ บางวันเราแค่รอดก็เก่งแล้ว หนึ่ง. คนที่ยิ้มบ่อยที่สุด บางทีเจ็บที่สุด สอง. ความพยายามไม่การันตีความสำเร็จ แต่มันทำให้เราไม่ยอมแพ้ สาม. โลกไม่ได้ให้รางวัลคนดี โลกให้รางวัลคนไม่หยุด สี่. เพื่อนไม่ได้หาย แค่ชีวิตเขายุ่งและเราก็เช่นกัน ห้า. เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ไม่มีเงินแทบทำอะไรไม่ได้ หก. ความรักไม่พอ ถ้าขาดความรับผิดชอบ เจ็ด. ไม่มีใครรู้ว่าเราสู้แค่ไหน จนกว่าเราจะเล่าเอง แปด. โตขึ้นไม่ได้แปลว่าไหว แค่เราร้องไห้ให้เงียบขึ้น เก้า. สิ่งที่ช่วยเราได้จริง คือวินัยไม่ใช่แรงบันดาลใจ ถ้าข้อไหนตรง แชร์ไว้ให้คนที่กำลังเหนื่อย และกดติดตามเผื่อเสียงนี้จะช่วยให้ใครไม่ล้มวันนี้